สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ้งเด้อเนี่ยคันนี้งามคักงามแน่อีพออีแม่ จอดเทอเลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ ที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้ขับสบายนะครับ คันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 นะ เกียร์ออโต้ตัวท็อปตัว G Good นะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเลย ปี 2012 ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ มาดูมาชมนี่ สวยมากนะครับ งามอีหลีคันนี้งามโพดงามโพเลยนะครับ ใครกำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นะครับ นี่มาแล้วนะ จัดมาให้แล้วนะครับ สวยมากได้สีขาวนะนี่มาดูส่วนหน้านะครับ ฝากระโปรงเดิมนะตัวนี้นะครับน็อตไม่ตีงเลย ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะคันนี้โฉมหน้าแชมป์นะครับ ปี 2012 ได้ตัวท็อปนะ ตัวจีกูดเลยนี่ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ สีสันรอบคันสวยนะ นี่ได้สีขาวด้วยนะครับ ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะ ยกสูงโรงงาน 4 ประตูกว้างขวางนะครับ คันนี้ล้อแม็กนะ ตัวนี้เราอัปเกรดนะ เราอัปเกรดเป็นล้อแม็กของ Revo นะครับ ใส่ให้อย่างดีเลย รถพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนี่นะครับ สบายใจหายห่วง ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้น ได้วีโก้แชมป์นะครับ ตัวนี้ 4 ประตูยกสูงโรงงานนะ ได้ตัวท็อปเนี่ย ใครชอบตัวท็อปเบอร์ตองนะ <laughs> ตัวท็อปเบอร์ตองเนี่ยขาวๆหมวยๆเนี่ยนะ มาเอาคันนี้เลย คุ้มมากจริงๆนะครับ มา ต่อไปมาดูมาชมรายละเอียดทีละส่วนนะ นี่ไหมป๊าดรถไหมงามอีหลีคันนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้นะผมบอกเลย รถ 4 ประตูนะ รถกระบะเนี่ย 4 ประตูขาดตลาดนะครับ <coughs> อ่ะโทษทีนะ โดยเฉพาะที่เป็นเกียร์ออโต้นะ เนี่ยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยคันนี้นะครับ ตัวท็อปเบอร์ตองนะผู้ใดมักขาวๆนะครับ มาเด้อมาเด้อเนี่ย <laughs> นะ300,000นิดๆนะครับเนี่ยคุ้มผมบอกเลยสภาพนี้ราคานี้คุ้มมากนะครับ ดูภายในเลยนี่แม่ป๊อดทัวเบิ้งเอาเบิ้งเอามาเนี่ยภายในเบาะหนังนะ เบาะหนังของเดิมโรงงานนะครับ หนังแท้ด้วยนี่หนังแท้เลยนะครับ ดูตะเข็บรอยเย็บเนี่ยนะครับ ดูนะ ดูตะเข็บรอยเย็บเนี่ยเส้นได้นะ ไม่มีขาดไม่มีถลอกอยู่เดิมคงสภาพนะครับเนี่ยได้เดิมๆเนี่ยนะครับ มาจากโรงงานติดมากับรถอย่างนี้เลยนะครับดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์น้อยด้วยคันนี้นะปี 12 ไมล์แท้150,000นะ ไมล์แท้ๆ150,000นะครับ คันนี้ได้เกียร์ออโต้เดี๋ยวโฟกัสหน่อยนะครับนี่ ไมล์แท้150,000นะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยนะ ดูเลยนี่ ฟังก์ชันพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ ตัวท็อปนะย้ำนะ ตัวท็อปคันนี้นะครับ ตัวท็อปเบอร์ตอง เกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับ เครื่องยนต์ 3.0 นะ นี่ไหมสายจวดนะครับ มาเอามาเอา 300,000 นิดๆนะคันนี้นะครับดูแผงประตูบัดนี่เบิ่งเอานี่ แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นหนังนะครับ ของแท้นะหนังแท้ด้วยเนี่ยนี่นะครับ ดูเลยเนี่ยดูซูมใกล้ๆผู้ช่วยเนี่ยดูเส้นด้ายนะนี่ไหมป๊อดเส้นด้ายเดิมนะ ไม่มีขาดไม่มีถลอกนะ อยู่เดิมคงสภาพอิหลีคันนี้เดิมคักเดิมแน่นะครับน็อตบอติงเด้อนี่เด้อกระจกไฟฟ้านะครับ ต่อไปมาดูส่วนนี้น็อตมีกี่ตัวดูเลย ดูให้ครบทุกตัวดูเนี่ยนะครับน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับนี่บ่ขยับนะครับยูอิงติงนะ เพจเอ้ยไม่ใช่สติกเกอร์ <laughs> เนี่ยนะครับสติกเกอร์เดิมครบทุกชิ้นเลยไม่มีขาดไม่มีถลอกเนี่ยแผ่นสติกเกอร์เนี่ยนะครับดูนะดูน็อตตัวล่างนะครับเนี่ยยูอิงติงคือแบบนี้เด้ออีพอยแม่นี่ไหมไม่ขยับนะครับ ไม่ตีงคิง นี่คือสภาพที่ไม่ตีงคิงนะ <laughs> น็อตแต่ละตัวนี่มีแต่ตัวขี้เกียจทั้งนั้นเลยนะ <laughs> น็อตขี้เกียจน็อตขี้ข้านเขาเอิ้นนะครับน็อตขี้ข้านนะครับว่าตีงคิงนี่ไหมโอ้ยเดิมคักเดิมเนี่ยอีพอยแม่ข่อยเอ้ยนะมาดูนะครับ ขอบประตูเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับเดิมๆคมๆดูเลยเนี่ย แต่ละเม็ดแต่ละจุดนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยนะเนี่ยคมกิ๊บเลยนะครับ อยู่สภาพเดิมแบบนี้ผมบอกเลยนะ ใช้งานยาวๆนะครับ ใช้งานแบบสบายใจนะ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ นี่ไหมรถไหมอ๋อได้สีขาวด้วยนะ ขาวจูนพูนอยู่นี่ว่าแต่สะอ่อนอีหลีได้รถไหมนี่ไหมนะครับ300,000นิดๆนะเนี่ยสภาพนี้เลยนะครับ ต่อไปมาดูเนี่ยเบาะแถวหลังนะครับ เบาะหนังทั้งคันนะคันนี้นะเบาะหนังทั้งคันหนังแท้นะ ดูตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับ ดูเส้นด้ายเลยเนี่ย ดูเส้นด้ายนะ เส้นด้ายเดิมโรงงานนะ ไม่มีขาดไม่มีถลอกด้วยนี่เด้อเบิ้งเด้อเนี่ยนี่แหม่ป๊อดรถแหม่อยู่เดิมจากโรงงานคงสภาพถึงตอนนี้ ผมบอกเลยดูฝ้าเพดานนะ พูดนะเบิ้งเอานะครับ ฝ้าเพดานสวยสะอาดสวยงามเลยนะครับ เนี่ยใครชอบรถเดิมหารถเดิมนะครับคันนี้นะตามสเปคเลยนะ ดูแผงประตูเนี่ยนะ ด้านข้างเนี่ยบุเป็นหนังนะครับ หนังแท้นะ เส้นด้ายแต่ละเส้นเนี่ยรอยเย็บดูเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยอิหลีนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะ ประตูเนี่ยดูนะ แกะดูทุกบานนะ รถยนต์นะมีกี่บานเนี่ยประตูนะแกะดูเลยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากแบบนี้นะครับ เนี่ยอยู่เดิมเดิมแบบนี้นะ สบายใจหายห่วง ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับนี่แม่รถนะ เนี่ย คุ้มนะผมบอกเลยใครที่หารถกระบะนะครับ4ประตูได้เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ที่สำคัญเป็นตัวท็อปอีกต่างหากนะตัวท็อปเบอร์ตอง เนี่ยสายตัวท็อปนะครับมาเลยอีหลีได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะ300,000 นิดๆเนี่ยคุ้มมากนะครับใช้งานยาวๆจนลูกบวชผมบอกเลย อีหลีนะครับมาดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะเนี่ย ห้องเครื่องยนต์เป็นส่วนที่สำคัญนะครับของรถยนต์ทุกคันนี่เบื้องเอานะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะ163 แรงม้ามาดูเครื่องนะครับสภาพเครื่องดูเลยเนี่ยเครื่องเดิมนะครับตัวนี้ได้เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะเนี่ยนะเครื่องยนต์ตัวใหม่จะเป็นกล่องเห็นไหมเนี่ยซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตนะเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นตัวแบบรุ่นใหม่เป็นกล่องแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ประหยัดน้ำมันทนทานเป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาของวีโก้นะครับเครื่องแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยไม่มีรอยแกะรอยถอดอีหลี <coughs> โอ้ยโทษทีนะครับนี่บ่สบายบันไดก็ได้มาพาเบิงรถเด้อผู้ใดเหลียตนเฝ้ามาซื้อเนี่ยเด้ออีพ่ออีแม่ข่อย <coughs> นะครับ มาเพื่อให้สมาชิกของเราได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับร่างกายไม่สมบูรณ์ก็ <laughs> นะนี่นะครับไม่เป็นไรให้สมาชิกของเราได้ใช้งานนะครับรถสวยๆนะมาดูคันหน้านะครับเนี่ยผมย้ำตลอดนะวีโก้นะต้องใหญ่เมืองเกิ้งอีดีเด้เนี่ยห้ามใหญ่อย่างอื่นนะ <laughs> ห้ามใหญ่เทอเลอร์ห้ามใหญ่อุดปูดอิดปีดนะ <laughs> นี่นะครับต้องใหญ่เทอเลอร์ไอ้ต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะ <laughs> เลขคันหน้านะครับเดิมคมกิฟเม็ดอาร์คเดิมเนี่ย2จุดนี้ต้องมีนะผมย้ำนะคานหน้าเนี่ยเม็ดอาร์ค2จุดนี้ต้องมีนะครับถ้าเม็ดอาร์ค2จุดนี้หายไปแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะมาดูเนี่ยตาไก่ขวานะครับแผ่นเหรียญบาทใสๆเลยเนี่ยคงสภาพนะดูคานหน้าเนี่ยคานหน้าขวาตัว R นะครับสัญลักษณ์ตัว R คมกิ๊บเลยอยู่เดิมคงสภาพอีหลีเดิมคักเดิมแน่อีพออีแม่นี่หม้อน้ำเดิมนะหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยดูเลย หม้อน้ำนะครับจะมีฟองน้ำอยู่ตรงนี้ด้านข้างนะวีโก้นะให้สังเกตนะครับฝั่งซ้ายตาไก่แผ่นเหรียญบาทใสๆคมๆนะครับไม่มีถลอก คานหน้าซ้ายดูเลยคมกิ๊บนะสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมคมกิ๊บนะครับเนี่ยการันตีให้เลยอีหลีแก้มซ้ายเดิมนะครับดูเลยเนี่ยแก้มซ้ายเดิมเพจเดิมนะมาดูเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะนี่ปี 2012 นะครับโฉมหน้าแชมป์นี่สวยมากคันนี้ได้ความเดิมได้เกียร์ออโต้ได้ตัวท็อปซุ้มซอกเดิมพูดนะเบิ้งเอารถนะครับดูพื้นเนี่ยเม็ดอาร์ครูต่างๆรูปดูจะเรียบเนียนมือนะมาดูจุดนี้สำคัญมากนะครับเนี่ยน็อตนะดูเลยเนี่ย น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงคือแบบนี้ยูอิงติ้งนะอีพอยแม่เนี่ยนี่คือสภาพอยู่อิงติ้งนะน็อตขี้เกียจเนี่ยเขาเรียกว่าน็อตขี้เกียจ <laughs> น็อตขี่ข้านนะครับบ่ติงคิงไปใส่นี่อยู่อิงติ่งอีหลีนี่แม่ปัดตัว ขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับตาไก่เดิมสติ๊กเกอร์เดิมเนี่ยดูเลยนี่คือสภาพความเดิมนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดอยู่เดิมเนี่ยคมๆเลยไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนแปลงอีหลีเบิ่งเด้อนี่ป้านี่แม่เนี่ยนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับมีให้พร้อมของเดิมโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าต้องมีนะผมย้ำนะต้องมีฝาเดิมฝาแท้โรงงานต้องมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะครับ ต่อไปดูน็อตนะครับ ดูน็อตขวานะเนี่ยน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับอยู่อิงติ้งคือแบบนี้เด้ออีพอยแม่เด้อ ใครไม่รู้ใครไม่เคยเห็นนะครับน็อตขี่ข้านนี่ <laughs> ซุ้มซอกเดิมดูเลยนะครับปั๊มเบรก ABS นะครับนี่ เอา ต่อไปนะครับเดี๋ยวติดเครื่องเด้อติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์หลายคนถามมานะรีวิวนะติดเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยผมติดเครื่องให้ฟังทุกคันนะเปิดดูให้จบนะครับ ไอ้พวกที่ถามเนี่ยนะ ดูให้จบก่อนแล้วค่อยถามนะครับผมติดเครื่องยนต์ให้ดูทุกคันจริงๆนะมาฟังบะเนี่ยนะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ 3.0 163 แรงม้านะครับมาตรวจสอบเครื่องยนต์เด้อนี่ดึงแส้ขึ้นมานะครับเบิ่งเอาพุนะเนี่ยเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีมากเกียร์ออโต้นะย้ำนะเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดนะครับรถสวยสุดๆพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนี่นะครับซื้อไปเนี่ยพร้อมนะได้รถได้เล่มพร้อมเลยครบเลยทุกอย่างนะครับมาต่อไปมาดูส่วนนี้ กระบะนะครับรถกระบะต้องดูเนี่ยส่วนกระบะขอบตรงนี้นะส่องเข้าไปเลยนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมเนี่ยกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับสบายใจหายห่วงเลยนะ ต่อไปส่วนนี้สำคัญอีกหนึ่งส่วนนะสำคัญมากด้วยนะเลขชัดซีนะครับตัวนี้มีบังโคลนเนี่ยนะใส่ให้อย่างดีแต่เจาะนะครับตัวนี้จะเจาะช่องสำหรับดูเลขชัดซีนะดูเลยเลขชัดซีเดิมคมๆเลยนะครับสบายใจหายห่วงได้นะนี่บังโคลนนะครับกันเลอะกันดินกันฝุ่น ต่อไปนะครับเนี่ยมาดูเนี่ยล้อแม็กตัวนี้ของลายรีโวนะของศูนย์โตโยต้าเลยนะครับขอบยางตัวนี้เป็นขอบ17นะขอบ17 265/65นะครับตัวนี้มีปียางไหมนะ ยางปี20นะ ได้ยางปี20อยู่นะครับประมาณ 70% นะดอกยางประมาณ 70% ก็ใช้ได้อีกนะ ต่อไปดูชัดซีนะครับใต้ท้องช่วงล่าง เบิ้งได้นี่พูดนะช่วงล่างดีชัดซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อ งามอีหลีคันนี้ ได้เกียร์ออโต้นะ4ประตูยกสูงโรงงานนะคันนี้ 300,000 นิดๆนะครับคุ้มผมบอกเลยโคตรคุ้มดีกว่านะตัวนี้ราคาตลาดอยู่ประมาณ ท้องตลาดอยู่ประมาณ 360,000 370,000 ได้นะเนี่ยเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะแชมป์เนี่ยนะครับดูเลยฝาท้ายนะครับเนี่ยฝาท้ายเดิม ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นตัว G นะ G กู้ตัวท็อปนะครับกล้องหลังได้เนี่ยนี่กล้องหลังโรงงานนะตัวท็อปนะครับเนี่ยอีหลีงามครับกันชนท้ายใหม่กิ๊กเราใส่ให้อย่างงามนะครับ สวยสุดๆบอกเลยคันนี้ ราคานี้ 300,000 นิดๆคุ้มมากนะครับเนี่ยแม็กไลเนอร์ดูนะเนี่ยแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์โตโยต้าเลยนะติดมาจากโรงงานนะครับเนี่ยไม่มีแตกไม่มียุบนะแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะครับ ต่อไปมาดูส่วนนี้ ขอบกระบะขวาดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอด AR นะครับฝั่งขวาจะเป็นสัญลักษณ์ AR ของเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับฝาท้ายตัว R ของเดิมคมกิ๊บนี่นะครับเดิมอีหลีคันนี่เดิมคักเดิมแน่อีพออีแม่ข่อยป๊อดตัวสะออนสะออนนะครับแต่สะออนอีหลีเด้ นะต่อไปนี่นะครับมาดูส่วนนี้นะนี่ขอบกระบะซ้ายนะครับขอบกระบะซ้ายเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับดูเลยดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะ ฝาท้ายนะครับ AL ฝั่งซ้ายคมกิ๊บเลยนี่คือความเดิมของรถนะครับเบิ่งเอานี่ไหมฝาท้ายฝั่งซ้ายตัว L นะครับนี่ของเดิมโรงงานนะครับต่อไปมาดูตัวนี้นะครับพื้นลอนกระบะเบิ่งเอาพูดอ่ะปาดโถ <laughs> นี่แม่นี่แม่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพูดอ่ะล่องอูลูดอูลูดอูลูดนะครับยาวอาลาดอาลาดพูดอ่ะไม่มีซอดไม่มีทะลุนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับพื้นกระบะสวยมาก ต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับ ใต้ท้อง มุดลงไปพูดน่ะนี่ใต้ท้องช่วงล่างดีชัดซีเดิมสวยล้ออะไหล่มีให้พร้อมครบทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานคันนี้บอกเลย วีโก้แชมป์นะครับเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะ ตัวท็อปเบอร์ตองขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับผู้ใดมักขาวๆมาเอามาเอานะครับ เฝ้ามาเอาเฝ้ามาเอานะครับ โอ้นี่แม่ งามอีหลีนะครับงามคักงามแน่อีพออีแม่นะครับเอามาดูขอบกระบะนะนี่ ขอบกระบะซ้ายนะครับดูเลยนะ ขอบกระบะซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับนี่คือสภาพความเดิมของรถนะดูเลยนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ นี่ฝั่งนี้ภายในนะครับ ภายในฝั่งซ้ายดูเลยนี่แผงประตูเดิมนะบูด้านข้างเป็นหนังนะครับกระจกไฟฟ้าเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามมากขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับนี่เนี่ยคือสภาพความเดิมของรถอยู่เดิมๆแบบนี้ผมบอกเลยใช้งานยาวๆใช้จนลูกบวชอิหลีนะครับ300,000นิดๆได้นี่เนี่ยวีโก้ออโต้นะครับ4ประตูยกสูงดูเม็ดอาร์คเลยเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมคมกิ๊บนะครับนี่ เนี่ยดูสภาพเม็ดอาร์คเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับดูเลยนะเนี่ยไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้นะรถนะครับรถยนต์มีประตูกี่บานแกดูนะครับแกดูเลยอีหลีนะครับ นี่ไหมป๊อดงามงามสวยสวยคันนี้ ใครได้คันนี้ไปนะโคตรคุ้ม คุ้มจริงๆ ราคานี้กับสภาพนี้นะครับอ่ะต่อไปมาดูนี่ <coughs> โทษทีนะครับ <coughs> โอ้ยหาเงินไปหาหมอเด้อผู้ใดเหลียตนนะ <laughs> มาซื้อรถเด้อมาซื้อรถเด้อจะได้มีเงินไปหาหมอนะ <laughs> แผงประตูเดิมนะครับบุด้านข้างเป็นหนังกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมนะแอร์แบ็กคู่นะคันนี้แอร์แบ็กคู่เบรก ABS ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดเลยนะครับพร้อมใช้งานคันนี้สวยสุดๆราคาเบาๆดูเบาะเลยนะครับเนี่ยไม่มีรอยขาดรอยถลอกขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้อยู่เดิมคงสภาพนะครับ งามโพดงามโพอีพออีแม่ข่อยเอ้ยนี่ไหมนะครับขาวจูนพูนอยู่นี่โอ้ยสะอ่อนได้บันนี่ <laughs> ดูน็อตเนี่ยน็อตประตูซ้ายนะครับตัวบนตัวล่างไม่ตีงคิงอยู่อิงติ้งนะครับเนี่ยน็อตแต่ละตัวนะอยู่อิงติ้งอีหลีนะครับน็อตไม่ขยับจริงๆดูเลยนี่นะครับ สวยคันนี้ได้สีขาวนะครับขาวสวยหมวยอึมนะครับ <laughs> ตัวท็อปเบอร์ตองผุนแล้วเนี่ยปาดทั่ว ดูขอบประตูซ้ายนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากอยู่เดิมครบเลยนะครับนี่ เนี่ยดูเลยนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยนะครับสวยมากคันนี้ได้เดิมด้วย ใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาเลยนะครับ เนี่ยที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ run ดีไม่มีสะดุดขับสบายนะครับ หายากผมบอกเลยตอนนี้ เฉพาะที่เป็น4ประตูเนี่ยก็ขาดตลาดแล้วนะบอกเลยนะตอนนี้รถกระบะ4ประตูเนี่ยขาดตลาดแล้วคันนี้นะครับได้เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะคิดดูเอาแล้วกันนะครับหายากผมบอกเลยแต่เราหามาให้ได้นะ ดูใต้ท้องช่วงล่างแชสซีดูเลยพูดนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยครับเบิ่งเอาปาดโถนี่ไหมงามอิลินะครับงามคักงามแน่อีพออีแม่ Vigo Champ ได้นี่เด้อ Vigo Champ ตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้ภาษีมาพฤศจิกา68ปลายปีเลยนะครับพฤศจิกานะป้ายภาษีนี่เล่มเอกสารครบนะนี่เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับสบายใจหายห่วงซื้อรถได้เล่มพร้อมเลยนะไม่ต้องรอนะครับหลังคาเบิ้งเอานั่นนะหลังคาสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับเสาอากาศกลางด้านหลังนี่ Vigo Champ นะคันนี้ Vigo Champ 4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะ ได้ตัวท็อปนะครับคันนี้ราคา 300,000 นิดๆเนี่ยหาสภาพนี้ราคานี้ยากผมบอกเลยหายากมากนะแต่เราหามาให้ได้ให้สมาชิกเราได้ไปใช้งานกันนะครับอ่ะมานะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้นะจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่ <laughs> โอ้ยสะออนอิลีนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 3.0 ตัว G Good นะ ตัวท็อปเกียร์ออโต้นะ ย้ำเลยเกียร์ออโต้ ปี 2012 ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ